ต้องหาชุดแบบยายมาใส่บ้าง
โอ้อันนี้เขามาถ่ายทำเฉยๆเดี๋ยวค่อยลุย
เอ้ยเดี๋ยวเจ้าก็หูว่าข่อย เดี๋ยวข่อยสิลงให้เบิ่ง
มา ตามยายมา มานี่เด้อพี่ติ๋ว
สวัสดีค่ะคุณแม่ โอเค ปักหมุดแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ปลามาที่พีพีพีกระทิงเนาะช่วยกันอุดหนุนปลามาที่พีพีพีกระทิงด้วยนะคะทุกท่านค่ะ
ไปค่ะไปหาปลากัน หาปูหาปู
อืม
สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้นอ้อไปทำคอนเทนต์ฮาๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูเนาะดูเพื่อความสบายใจ ดูคอนเทนต์เบาๆเพื่อความสบายใจแล้วก็ดื่มผลิตภัณฑ์ที่ ดูแลสุขภาพของเราเองนะคะดูแลตัวเองนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะทุกท่านเนาะ
นี่อ๋อ หางมดแดงนี่
เดี๋ยวต้นอ้อขออนุญาตสับสัญญาณได้ไหมเนี่ย
อ๋ออ๋อรังมดแดง
น้องสมัยสัญญาณมันโอเคโอ้ยรังมดแดงจริงด้วยนี่แม่บอกรังมดแดง สัญญาณโอเคไหม
น้องปออ้อยชัดไหมคะ
ยังไม่ครบเลยลูกยายรองว่าสันโอ้ยลูกยายรองสองคนจะไปใส่ดอกไปขอนแก่น
อืมไปขอนแก่นละไปกินข้าวเหนียว
เดี๋ยวให้สองคนนั้นมาก่อนจะแม่จะพามานั่งกินข้าวที่ริมห้วย เนาะแม่
อืม
สองคนนั้นมา
มันจะหกล้มแล้วเนี่ย
ถ้าพี่สู้มานี่ฮาเลยนะนี่ นี่เป็นครั้งแรกที่ต้นอ้อมากับยายที่ริมห้วยนะ ครั้งแรกจริงๆนะ สัญญาณชัดไหมน้องสมัย บอกพี่หน่อย มาหาอะไรกันในป่ามาหากระปู
<laughs> มาหากระปรู หัวยังวะ อ๋อ หัวยังวะ
หัวหัวเอฟซีบอกถามมาหาอะไรกันในป่า มาหาห้วย
เอา แต่ว่าได้พี่ติวเอิญเฮานะ บ่อ้อ
บ่บ่ได้เอิ้น สัญญาณความรักชัดเจน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนเปลี่ยนสัญญาณใหม่ก่อน เปลี่ยนสัญญาณใหม่แป๊บนึงนะทุกคนเกาะแน่นๆนะทุกคนจะสับสัญญาณใหม่แล้วนะ ให้ทุกคนเกาะแน่นๆนะสักครู่นะใจเย็นๆนะหลับตาค้างไว้นะ สับสัญญาณใหม่ก่อน
อืม
โอ้ย สับสัญญาณใหม่ละเด้อ
แบบไร
ดีบ่สัญญาณใหม่มาละบ่ เราขออนุญาตนะสับสัญญาณใหม่ มาไหมมาไหม สวัสดีคุณพรสิริรักษ์ค่ะ มายังมายังสัญญาณชัดไหม ต้นนอกสับสัญญาณ ต้นนอกสับสัญญาณไปที่เครือข่ายใหม่แล้วค่ะ คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ
คุณยายคะวันนี้น้ำมันลงใช่ไหมเนี่ย
โอเคแล้วใช่ไหมเออพี่พี่ปิด คือคือคือจะไม่จะไม่เปิดสองสัญญาณมันจะดึงกัน ต้องเปิดสัญญาณเดียว เปิดสองสัญญาณบ่ได้
พาต้นอ้อมาเที่ยวทะเลโคก
ทำไมวันนี้หนามเยอะจังอะ
โอเคพี่การมาแล้วนะคะ ชัดอยู่เนาะโอเคโอเคต้นนอกสับสัญญาณใหม่นะคะ ขอประทานอภัยด้วยเมื่อกี้
ชัดไหมคะคุณ
เมื่อกี้ เอฟ ซี ตั้งร้อยกว่าร้อยยี่สิบหายไปเลยนะคะ แต่กลับมาใหม่นะจ๊ะ โอ้ไม่ได้เอาขาสองหัวมา
เราจะมาหาปู
วังตูมสวัสดีครับ
ภาพเสียงชัดเจนจ้ะโอเคค่ะ
คุยกันไปก่อนนะคะ
เอา
ลืมไปว่าถ้าออกจากบ้านแม่ต้องเป็นสัญญาณอันนี้พี่ลืมลืมจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะคุณคุณแหม่มไม่เป็นไรค่ะ
แนมไหนคะ
แม่บอกมันมีปลิงด้วยนะ
ใช่
มี
เพราะว่ามันมันเป็นสถานที่ที่แบบว่ามันลำห้วยเนี่ย มันจะมีวัวมีควายมากินมัน
อืม
อันนี้น้ำมันก็มีปลิงตามมา เพราะว่ามีสัตว์เลี้ยง ลงน้ำบ่ตนออกว่าสันบ่ลงจ้าย่านย่านปิง
วันนี้ยังใส่ลงไม่ได้ยายวันนี้แบบ มันเหมือนมันมีอะไรเยอะอะวันนั้นมันไม่เป็นแบบนี้อะ
ฮะ
วันนี้รู้สึกน้ำมันลึกมากเลยอะ
น้ำมันเพิ่ม
อืม แล้วหนามเยอะด้วยวันเนี้ยมันนั้นไม่มีหนามนะเนี่ย
เอาแม่ติ๋วเดินมา
เออมีหนามอะ
ฮะ
ต้องใส่รองเท้าบูทนี่ต้องแต่งตัวเหมือนแม่เดี๋ยววันหลังหนูจัดเต็มเลยนี่หนูขอบอก
อืม ใส่อย่างเงี้ยมันลงยากอะเนี่ย
หนูจะจัดเต็มเลยวันหลังหนูใส่รองเท้าบูท
อืม เนาะ หนามหนามมันไม่ตำอ่ะอันนี้หนามมันตำอ่ะ
เพียงหัวเข่านี่
ก็เลยแต่
โอ้ยปิงย่านเนี่ยว่าสันคุณน้ำฝนว่า
อืม
ใช่ใช่มีปลิงด้วยค่ะ
อืม
คุณสำลีสวัสดีค่ะ คุณสมปองสวัสดีค่ะ
แต่แต่ไม่ลงก็ ไม่ลงก็เล็งอยู่ไกลๆพี่
ไปหาแต่ของมาฝาก
หนูว่าแล้วให้เอาอันนั้นมาเอาสาดมาปูนั่ง
เออ
ก็ขึ้นไปเอาก็ได้นี่ใกล้ๆนี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งอันนี้ก็ได้ นั่งเลย ข้างบนคงไม่มีปีงหรอกปีงโคก
อืม ไม่มี
หนูจะทำคลิปแม่อยู่
จริงนะวันเนี้ยมันทำไมไม่เหมือนวันนั้นเลยวันนั้นมันดีดีอ่ะ
มันลมพี่
ใช่ไหมเออเนาะ
ถ้าได้ปิง
วันนี้ลม
พี่ พี่พี่ดุกกี้บอกถ้าได้ปิงอย่าทิ้ง
ฮะ
จะเอาไปฝาก
เด้อ หมกใส่ผักอีตู
กินโลดเจ้าผู้เดียว
ตายอึดแนวอยากแนวกินมากินปิงไปกินซ่ามาดิเพียดพุ่นสิมากินหยังปิง
อ่า แมน
โอ้ย
ฮะ
เงือดไหล
ก่อนลงค่ะก่อนลงห้วยค่ะ
ก่อนลง สู้ๆนะคะแม่เป็นกำลังใจให้บนโคกนะ
ก่อนลงห้วยค่ะอืม สองคนนี้ไม่ได้มาซ่อนค่ะมาดู
มาถ่ายทำ
มาถ่ายทำ
มาถ่ายทำเพราะว่าเออ เป็นแมวแมวมองค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าหนูจะจัดเต็มชุดมาเลยหนูจะลง
อืมเป็นแมวมองนะคะนี่
ไม่
หนูสิลงเอง
สองคนนี้
ตอนแรกก็ว่าจะลงนะพอเห็นอย่างนี้ลงไม่ได้อ่ะ
เขาก็ไม่เป็นไร
น้ำมันเยอะ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยายลงคนเดียวก็ได้
นี่น้ำมันมาวันนี้น้ำน้ำ
นะคะ
แสดงว่า
วันนี้น่ากลัว
ดูนี่
วันก่อนนั้นไม่ค่อยน่ากลัวแบบนี้อ่ะ
สภาพค่ะสภาพที่เราจะลุยกันนะ สภาพที่เราจะลุยกันเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ที่เราจะลุยกัน มาดามไม่กลัวปิงใช่ใช่ค่ะ
นะคะ
พายาวเจ้าสวัสดีค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยว
วันนี้ลึกแล้ววันนี้ลึกด้วย
ระวังปูหนีบเด้อว่าสั่น
ขอขอจบคลิปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายด้วยค่ะ
สวัสดีสตอรี่